ปลาอย่างนี้มาลุ้นกัน
<laughs> เมื่อยขนาดเลย
โอ้สติ๊ก
ป้า
น้องเห็นอยู่ป่ะ
บ่เห็นหรอกเอาโอเคเอากล้องให้พี่น้องเบิ่งดู ป้า ปลาแข็งล้วนๆเป็นร้อยโต
ปลาเข็งล้วนๆเลย คุณน่ะ บาทเดียว คุณน่ะ
โอ้พี่น้อง
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินคร
สวัสัดีจ้ะพี่น้อง
บ สวัสดียามเช้า เช้านี้พาสาวติ๊กมาเก็บผัก เช้าเลยพี่น้องนี่
ผักกระโดน
กระโดน
ตำใส่แม่มดแดงบอกเคน
อืม งามขนาดเลย
เก็บผักกระโดนไว้ไปกินกับ แจ่วกุ้งแต่กุ้งเขายังไม่ได้ไปหาพี่น้อง
<laughs> มาเก็บผักก่อน
ไปเก็บผักก่อน
มันจะคืออยู่บ่ล่ะ
คือ
อืม อืม ตัวแตกใหม่ก็
ต้น
งามครับ
ต้นมักใหญ่ปุ๊ข้างบนโอ้
ดกขนาด แตกเต็มหมดทั้งต้นเลย
แต่ว่าจะเก็บเอาแต่ข้างล่างจ้ะนี่ดิ ยอดทำนี้พอดีแซ่บ
ดีงามเลย
เคน นี่ค่อยเนี่ยบอกเคน
นี่ได้บ่
ยอดอ่อนหลายเพิ่นก็ฟาด
อืมนี่
เอายอด อันนั้นจักหน่อย
โอ้
นี่นี่นี่
งาม
นี่ติ๊กจะได้ง่ายนี่ ง่ายนี่
บ่ได้มันแข็ง
โอ้ยใส่งวงสร้างดึงกับบลง
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคขึ้นไปเอาจักหน่อย นี่พี่น้อง ยอดเพิ่น ขึ้นมาโน้มลงให้สติ๊กเก็บอยู่ข้างล่าง <laughs> งามขนาดน้องงานนี้พอดีเนาะ
พอดีเลยนี่
บ่อ่อนแหงแล้วก็บ่แก่แหง
ผักกระโดนผักกระโดน
พอเด้อ
บุอึดพี่น้องอยู่ใต้ก็มีเด้อ
อืม
อืมผู้ใดคิดฮอดเนาะ ผู้ใดนินทาสาวติ๊ก
พี่น้องขึ้นฮอด
ผู้ใดคิดฮอด นี่ยอดพอดีเลยพอกินจับไว้ก่อนนิ่งๆยอดสำนี้แหละอ่อนหลายมันฟาด
งามงาม
สำนี้พอดีมัน
ตามธรรมชาติ
นี่ปลอดสาร
ผักกระโดน
ปลอดสารอีกแล้ว
นี่คือพ่อเคสแล้วดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนมาเก็บงานนี่ก่อน นี่ดิ นี่ดิพี่น้อง ยอดพอดีแซ่บดุนนี่ นี่ ไป เอาเก็บผักเลย เอาก็จะไปหาแนวมากินกับผักเนาะสติ๊กเนาะ
จ้าดิได้ตั้งหลายเลยพวก
นี่ตั้งหลายเพราะว่าบนต้นยังอีกตั้งหลายพี่น้องนี่
อยากมือใดเอาค่อยมาเอาเนาะมันมีหลายรุ่นอยู่จ้ะ
อืม นี่ดิ
บางบางกิ่งบางก้านนี่คือแบบนี้
นี่ แก่แล้วก็มี
ยังบ่แตกก็มีนี่ดิเงาะแงะอยู่นี่
แตกใหม่ก็มีแบบนี้ ได้กินเรื่อยๆเลยแบบนี้แสดงว่า
จ้า
โอ้ข้างบนต้นแห้งดกพี่น้องพอแม่นมันเลยแตกใหม่ โอ้ยเก็บไปแลกข้าวปุ้นซะบ่เนาะ
<laughs>
<laughs> เก็บไปแลกกินข้าวปุ้นซะบ่มันนำไหมคะ
ในตลาดเพิ่นก็ขายมัดละสิบบาทจ้ะ
จ้า
แต่เรามาหาเก็บกินเองลงมาลงมา
ไปไป นี่ครับมาถึงแล้ว บางที่เราจะหาอยู่หากินพี่น้อง คลองนี้น้ำ น้ำแห้งลงไป
เยอะเลย
หลายเติบเลยเนาะสติ๊กเนาะลงไปเยอะเลยจากวันนั้นที่เรามาทอดเหน้ำมันอยู่นู่นอยู่ขอบหญ้านู่นอยู่เลยครับ
จ้า
นี่น้ำลงไปมากเลยเดี๋ยวเราจะมาลองส่อนเบิ่งว่าจะมีอย่างมั่งเนาะแต่ปลาเข่งบ้อนขนาดพี่น้อง <laughs> มาลุ้นกันครับ นู่นครับสติ๊กไปรออยู่นู่นแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากทางนู้นมาครับ ไปลุยกันเลย
ค่อยๆเอาน้ำหนักด้วย ยากเนาะ เป็นตัวสั้น
อุ้ยปลาข้อ
อุ้ย ออกแล้วออกแล้ว
ทางไหน
นี่แหละ
งัดขึ้นเลยบ่ ฮะ
ติดโค้งเองอือ
อ๋อทำตัวเป็นไงเลย
ไม่ทันบ่
อืม
โอ้ย
โอ้โหครับ
มันปลาอย่างไง นี่แหละเก็บอยู่นี่แหละบ่เคน
ปลาอย่างนี้มาลุ้นกัน
เมื่อยขนาดเลย
โอ้สติ๊ก
ป้า
น้องเห็นอยู่ป่ะ
บ่เห็นหรอกเอาบ่เคนเอากล้องให้พี่น้องเบิ่งดู นี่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  โอ้ น้องเห็นบ่
บาทเดียว
โอ้โอ้บ่เห็นบ่เห็นเดี๋ยวพี่น้อง มาน่ะ ป้า ปลาเข่งล้วนๆเป็นร้อยโต
ปลาเข็งล้วนๆเลย คุณอ่ะ บาทเดียว คุณอ่ะ
โอ้พี่น้อง
อืม
โอ้
เสียดายปลาช่อนเมื่อกี้นี่ชนเบาเคนออกไปตัวนึง อืม ไป
เอาเอาเก็บปลาเข่งก่อนแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ลงไหลตาจังหน่อย
มา อย่างเงี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไป
เหมือนกันแบบนี้มีอย่างมั่งโอ้โห
ไปมา
ปลาช่อนกับสติ๊ก
ทันแล้วบ่
อยู่ข้างในระวังด้วย
ไปคนละโตกัน
คนละตัว
ต้มมารวมกันอู้ ทันปลาข้อ
ปลาอย่าง
ปลาข้อ
ปลานิล
ฮะ
ปลานิล
โอ้ยปลานิน ดิ้นบัก
กินบักเฮงนึงพี่น้องนี่ดิ
แหงนึง
โอ้
นั่งเห็นปะ อ่า คือเก่า
ลายคือเข้า
ปลานิน
อืม
บอกกุ้ง กุ้งหลายขนาดกับปลาเข็งคือเก่า
ไปไปเลือกกันข้างบนก่อนครับ มาเบิ่งกันพี่น้องลากสองบาทสองทีเอง สุดคลองเนาะ
ยังไม่ได้เลือกจ้ะ
ปลา
ปลาเข็ง
เต็มเลย
หรือปลาหมอ
เก่งปลาน้อยอันนี้บาทสุดท้ายที่เราลากมาเมื่อกี้นี่
กุ้งกุ้ง นะกุ้งมันจะแม่ใหญ่ๆ
เราต้องไปเลือกไปแยกอยู่เงินนี่เนาะ
จ้า เรื่องอยู่นี่หันใช้เวลาสักพัก แดดสิฮ้อนโพด
เบื้องทางพ้นก่อนสติ๊ก นี่
นี่ดิ
อ๋อเด็กนินแม่หนึ่ง ฮันน่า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 
ปลานิลก็ปลาเข็งหลายครับ
ฮันน่า
กุ้ง
หวานหวาน โอ้ยสิวอ้าวก็มี
โอ้กุ้งกุ้ง
ซอนกุ้ง
ฮุบไปเลยเนาะบอกเคนเนาะ
จ้าฮุบใส่ถังไปเลยเดี๋ยว
มือเลิกเฮือนเลยหอยเขาก็เอามือต้มเลยเนาะ
จ้า
ไปแบบนี้แต่แนวอยากแนวกินแล้วพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเมื่อไอ้อยู่เอ็ดกิน
ฮุบใส่เลยเนาะ
ฮุบใส่เลยฮุบใส่เลย ได้ตั้งหลายจ้ะดูดิ
ก็ไปเลือกที่บ้านอีกพี่น้องอืม ได้ทั้งปลาได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลาเข็งได้ทั้งหอย สองบาทคุ้มค่าพี่น้องอืมผักกระโดนเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนี่ เรา ทีแรกว่าจะมาหาแต่กุ้งแจ่วเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
ไปมามาได้ ครบเซต
ทั้งหอยทั้งปลา
ดอกมันยังขึ้นอยู่เลยสติ๊กเต็มเลย ยุบยับยุบยับอยู่ แต่สองบาทเฮานี่ เหลือเฟือเลยเนาะสติ๊กเนาะ
จ้าพอละ
นี่ ปลาเข็งก็พอดีงาม
กับกุ้งก็พอแจ่วแล้วจ้ะเดี๋ยวพอเลือกเอามันตัวเนี้ยตัวงามๆ
ครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะแนวกินแนวอยากแนวกินเพราะว่าต้องใช้เวลาเลือกอีกพักใหญ่เลยแหละเพราะกุ้งเขาเอาไปแบบนี้เลยครับ
จ้า
แต่คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าตามไปกินเจียวกุ้งในคลิปหน้านะจ้า